สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะครับหน้าเตาแล้วนะครับ ลูกกบเสียงหวานก็กำลังปรุงอาหารนะครับ ก็วันนี้มีเมนูนะครับ เต้าเจี้ยวหลนนะครับ สูตรแบบโบราณโบราณแบบบ้านของลูกกบเสียงหวานเลยนะครับ แล้วก็มีต้มพะโล้ขาหมูนะครับ แล้วก็มีแกงไก่หน่อไม้สดและเป็นไก่บ้านนะครับ ก็ เคี่ยวจนเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับมาแกงกันตอนนี้ทำเต้าเจี้ยวหลนอยู่นะครับ คิดว่าจะเสร็จแล้วเหลือโรยพริกลูกโดดนิดนึงนะครับ ใครเคยชิมนะครับ ใครเคยชิมเต้าเจี้ยวหลนของลูกกบเสียงหวานบ้าง นี่นะครับ หอมแบบทะลุจักรวาลมากนะครับ ใส่หมูสับด้วยนะครับ สวัสดีคุณเลิฟมิวกัฟนะครับ สวัสดีคุณเปิ้ลมารินนะครับ ขออนุญาตชิมก่อน อืม อร่อยแล้วนะครับ รสนี้เลยนะครับ <coughs> อันนี้เราก็กำลังตุ๋นขา ขาหมูอยู่นะครับ ให้แบบว่ามันเปื่อยๆ เดี๋ยวผมจะช้อนฟองออกนะครับ อันนี้เราเคี่ยวใช้เวลาเคี่ยวอยู่สักพักนึงแหละ เดี๋ยวจะช้อนฟองออก ตอนนี้ยังยุ่งๆอยู่เลยไม่ช้อนนะครับ อยากกินจังมาทานได้เลย สวัสดีคุณชัชดาพร สวัสดีคุณพิชามนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแกงไก่ดอกไม้สดอีกนะครับ ก็เป็นเมนูแบบบ้านๆที่ทานกันได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่อย่างหลวนเต้าเจี้ยวเนี่ย ไม่เผ็ดนะครับ ทานได้ คนที่ไม่ทานเผ็ดเลยนะครับ ทานได้ กินกับพวก ขมิ้นอ่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นถั่วพูหรือแตงกวาหรือว่า จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ สวัสดีคุณป้าแหม่ม สวัสดีคุณณัชนนท์เสียงหวานนะครับ สวัสดีคุณวิรวิรัตน์นะครับ สวัสดีนะครับ อ่ะนะเลิฟมิวครับ สวัสดีครับ เอ๊ะแล้วคนที่ชื่อนุ้ย เอฟ ซี ฟรีแลนซ์ไปไหนครับ ไปตามนุ้ย เอฟ ซี ฟรีแลนซ์มาหน่อย ทำทานเองที่บ้านครับ สวัสดีคุณมารีสุดสงวนนะครับ นี่นะครับ หล่นเต้าเจี้ยวสูตรโบราณโบราณนะครับ บายลูกกบเสียงหวานนะครับ สวัสดีคุณต้อยติ่งนะครับ สวัสดีคุณณฤชิตธนทรรุ่งแสงนะครับ สวัสดีคุณบาสนะครับ ชาสุวรรณนะครับ สวัสดีคุณโช นะครับยศธรนะครับ ทำหลายอย่างจังเห็นแล้วหิวข้าว มาทานด้วยกันได้ สวัสดีคุณชุติมานะครับ สวัสดีคุณจิราพรนะครับ สวัสดีคุณรุ่งนิ รันดร์นะครับ สวัสดีคุณ พงไพศิษฐ์นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ นี่คือเต้าเจี้ยวหลนสูตรโบราณของลูกกบเสียงหวานนะ เสร็จยังได้ยินเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ใส่พริกก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับใส่พริกลูกโดดไป คือใครที่อยากทานเผ็ดก็สามารถทานได้ วันนี้เรามีเมนูสามเมนูนะครับทำไมถึงทำหลายอย่างเพราะผมเป็นคนไม่ชอบทานอาหารอย่างเดียว คือคือมีโมเมนต์แบบนี้ปะแต่ว่า บางทีสมมติว่า เรากินแต่ตักแต่อันเนี้ยตักแต่อันเนี้ย ตักแต่อันเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่ามันจำเจอ่ะผมชอบกินอาหารที่มันหลากหลายแต่อย่างน้อยก็ไม่เกินสามอย่างบางทีถ้าบางทีมันก็ถึงห้าอย่างเลยแหละแล้วแต่แบบบางวันว่าถ้าคนมันมา ที่บ้านเราเยอะด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่า ทำต้อนรับอาคันตุกะนะครับ นุ้ยฟรีแลนซ์อยู่ในบ้านหวานใจมิวกัฟค่ะอ๋อคุณเลิฟมิวกัฟเอาไปตามนุ้ยฟรีแลนซ์ออกมาหน่อยได้ไหมครับสวัสดีพี่มุกดาเสียงหวานด้วยนะครับ สวัสดีคุณณรงค์นะครับ น้องโชประกายพร โชประกายพรครับพี่น้องกวางขาวครับ พี่กบน้องกวางขาวครับ เอ๊ะงงอ่ะ <laughs> อ่านไม่เข้าใจ แต่ว่าชื่อมันเป็นโย โชยศธรนะครับ วัฒน มงคลแต่นี้คือน้องโชประกายพรครับพี่กบ น้องกวางขาวครับอ๋อครับ อ่ะตั้งยังไงก็ได้แล้วแต่ครับผมก็อ่านตาม Facebook เนาะ <laughs> หิวเลยมาทานด้วยกันได้นะครับเนี่ยตอนนี้เราใส่พริกไปแล้วจริงๆไม่ต้องมีพริกลูกโดดนะมันจะนัวมากนะครับ มันจะเผ็ดแบบซึมๆนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดธรรมดานะไม่มีกลิ่นหอมเท่าไหร่นะครับ <coughs> เคล็ดลับการทำเต้าเจี้ยวหล่นเนี่ยทำไงก็ได้อย่าให้มันเดือดปุดๆเพราะถ้ามันเดือดปุดๆแล้วมันจะแตกมันเข้าใจไหมครับเราก็เอาแค่แบบว่าให้มันสุกนะครับ ตอนนี้รอให้พริกมันสุกอย่างเดียวนะครับ ซุปเปอร์โจ๊ก กำลังรับชมอยู่คุณบอยซุปเปอร์โจ๊กสวัสดีคุณเอ่อน้ำพานะครับสวัสดีคุณกันธิดานะครับ ที่อยากจังจ้าอยากก็มาจ้า สวัสดีครับเห็นไหม สวัสดีน้องฟิล์มเสียงหวานด้วยนะครับ อ่า อย่าให้มันเดือดปุ๊ดๆนะครับแบบให้มันเดือดแบบพล่านอ่ะ เอาแค่ปุดปุดปุดพอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกมันคือเต้าเจี้ยวหล่นเนี่ยถ้าแตกมันแล้วมันมันมัน มันดูไม่น่ากินอ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ายังไงคือทำไมถึงห้ามแตกแต่ว่า เอ่อแม่ผมสอนมาว่า อย่าให้มันเดือดแบบพล่านอ่ะเนี่ยให้มันปุดๆแบบเนี้ยเนี่ยนี่ผมกำลังจะปิดแก๊สแล้วนะผมก็เลยแบบให้มันเดือดอีกรอบนึงเพราะว่าเราใส่พริกไปนะครับให้พริกมันสุกนะครับ มีอะไรให้อีกหิวอีกนะครับมีหลายอย่างสวัสดีลูกแมวเหมียวเหมียวนะครับ สวัสดีคุณนิออนตระกูลฉอนะครับพี่ออนเสียงหวานนะครับสวัสดีนะครับ <coughs> นี่นะครับเห็นไหม บอกเลยว่าเต้าเจี้ยวหล่นเนี่ยใครได้กินรับรองต้องฟินไปสิบชาตินะครับผมการันตีในความสามารถของผมเลยเพราะเป็นสูตรต้นตำรับที่บ้านเลยนะครับทำกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตาทวดเลยนะครับ <coughs> เคล็ดลับของผมนะครับใช้ทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บผสมกันนะครับใส่เกลือไม่ใส่น้ำน้ำปลานะครับ แล้วก็นะครับเกลือนี่ใส่เอาแค่พอคลุกคลิกไม่ต้องใส่แบบมากมายนะครับ ตามให้แล้วน่าจะออกจากบ้านตอนเที่ยงคืนค่ะหืม อ่า ออกพี่นุ้ยด้วยเดี๋ยวกบไปจะไปดักหน้าด้อมนะครับ <laughs> เดี๋ยวกบจะไปดักพี่นุ้ยหน้าด้อมนะครับอ่าตอนนี้เดือดปุ๊บๆแล้วนะครับเราไปอันว่าเราปิดแก๊สได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าขืนเรายังยืนยันที่เราจะนะครับทำต่อก็ นะครับเดี๋ยวมันจะ ไม่อร่อยนะครับ <laughs> อ่ะปิดจ็อบนะครับ มาต่อกันด้วยเมนูต่อไปนะครับผมจะทำเป็นแกงกะทิแล้วนะครับแกงกะทิก็จะเป็นแกง แกงกะทินะครับไก่บ้านนะครับใส่หน่อไม้สดที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำบนกระทะนะครับผมทำบนกระทะเดี๋ยวตอนนี้หาฝาปิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแมลงแมงวันนะครับตอมนู่นนี่นั่นแล้วมันจะไม่สวยงาม อ่าไอเนี่ย เต้าเจี้ยวหล่นเนี่ยจะใส่ผักชีหรือไม่ใส่ผักชีต้นหอมก็ได้นะครับถ้าสำหรับผม ผมไม่ใส่เพราะว่า มาใส่แล้วมันจะดำอ่ะตอนที่มันหลังจากที่มันแบบไอ้นี่ไปแล้วเราก็ใช้วิธีการตักใส่จานแล้วโรยหน้าดีกว่าผมว่าสวยกว่านะครับ ทำอาหารแล้วต้องมีมีให้หน้าตาน่าทานนิดนึงถ้าเกิดมันไม่น่าทานมันก็จะแบบไม่อร่อย ลูกกิ๊ก บอกลูกเกม ไปเอากล้องไอ้ไอ้ไลฟ์ที่ไลฟ์สดให้พี่หน่อยสิพี่จะตั้งขาตั้ง มาเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูต่อไปกันเลยนะครับตอนนี้เราก็กำลังพะโล้อยู่นะครับเดี๋ยวตุ๋นพะโล้ประมาณนี้ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับน่าจะเหนียว น่าจะเหนียวมากด้วยตอนนี้เราก็เลยแบบจะเคี่ยวมันก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ช้อนฟองออกนะปล่อยมันก่อนเรื่อยๆนะครับไม่ซีเรียส เอาขาตั้งไลฟ์สดมาให้หน่อยสิ เดี๋ยวจะแกงกะทิแล้วนะครับเราก็จะแกงใส่หม้อนะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ไลฟ์สดตอนประมาณสามสี่ทุ่มใช่ ตอนประมาณสามสี่ทุ่มเราจะมาไลฟ์สดเกมหวยกัน อาเชเอ็มถือพี่หน่อย โอ้ร้องโหเลยอ่ะ ทำไมน้องเกดเป็นไรคะ
ดักท้องมาเลยเดี๋ยวไม่มีใครลงมา หนูจะไปหาหมอไปเลย เออไปเลยไปส่งเลย
ไปไหนไปทำอะไรวะ
เจ็บคอไปหาหมอ
อืม
ไปไปส่งเลยก็ได้ไป หาหมอภูมิแพ้ทีเดียวเลย
อ่ะเมื่อกลางวันก็ไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ
กลางวันไปหมอไม่เปิด อันนี้คืออะไรเนี่ยหนูเนี่ย
ขาตั้งหนูเอาไว้ไลฟ์เวลาหนูโวยวายหน้าเฟซไง
อ๋อ
หัวมันไม่ค่อยแน่นอ่ะเดี๋ยวกันนะ
หนูเคยเห็นอยู่นะ
มา นี่ เก๊ก็เห็นไหมคะ
เคย อ่า
นี่
แล้วมันเปิดไฟรอบๆได้ปะ
มันเปิดไฟได้คะแต่ว่ากบไม่ได้เปิดไฟนะคะ
มันสามารถเปิดแบบเข้มได้
บ๊ายบาย บ๊ายบายไหนคะ อ่ะ เมนูต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อกับเมนูนี้เลยนะครับเป็นเมนูนายเย็นเอาเอาเต้าเจี้ยวไปกินเลยไหมหรือว่า เดี๋ยว
กินเช้าเลย
ได้เพราะพรุ่งนี้หนูไปหาที่บ้านอยู่แล้ว
ใช่เอาตักไปกินเช้าป้า ด้วย
ไม่นายเย็นถ้าจะเอากับข้าวเย็นนี้ได้นะอีกแป๊บก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพะโล้ก็เสร็จอะไรก็เสร็จถ้าจะกินเย็นนี้เดี๋ยวไปให้ได้ เราใช้กระทะนี้นะครับผัดพริกแกงนะครับ ผมทำไงดีให้ทุกท่านได้เห็นเวลาผมทำกับข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ คงคงจะได้แค่นี้นะครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการเอา พริกแกงมาผัดกับ กะทินะครับ ง่ายๆนะครับไม่ต้องขูดเราก็จะใช้เป็นกะทิแบบนี้เลยนะครับ กะทิกล่อง สวัสดีคุณ เอ เจ Love นะครับสวัสดีคุณนิชมนสวัสดีทุกคนนะครับนมัสการหลวงพ่อวัดตะดงด้วยนะครับ ใครสนใจทานมาที่บ้านได้เลยนะครับบ้านเสียงหวานนะวิมานบ้านเสียงหวานนะ อยู่วังน้อยวังน้อยนะครับ ไม่ได้ใบหวยนะพรุ่งนี้มีเลขนี้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่เลขข้างหน้านะข้างหลังเอาไปเลขนี้ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับใครอยากทานก็สามารถมาทานได้นะครับ ของพวกนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับ สามารถหาทานได้ตามตลาดนะครับแต่ว่าแต่ละตลาดแต่ละร้านแต่ละ พ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาก็จะมี เทคนิคนะครับแล้วก็กรรมวิธีในการประกอบอาหารที่แตกต่างกันออกไปผมก็ไม่ได้บอกว่าผมทำอร่อยแต่ผมแค่บอกว่าผมทำในแบบฉบับที่ผมเคยได้รับการ สอนมาจากบรรพบุรุษนะครับต้นตระกูลเลยนะครับคุณแม่ผมชอบทำอาหาร ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะนะครับ ทำอาหารตามสไตล์ อ่าไม่บูลลี่เรื่องการแบบว่าใส่อันนั้นก่อนใส่นี่ก่อนนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าใส่อะไรก่อนผมแค่ใส่ตามความรู้สึกของผมนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำใช้กะทินะครับในการผัดกะทิกับพริกแกงนะครับ ไม่ต้องไฟแรงมากนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ หนูเกม เหมือนจะต้องซื้อกะทิอีกกล่องหนึ่งไม่พอ ตอนนี้แบบว่ากลิ่นหอมทะลุจักรวาลมากนะครับ แล้วแบบอากาศดีลมเย็นนะครับฟินๆมากนะครับ คือผมทำกลางถนนเลยจะบอกว่า แล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า ดู ดู กระเป๋าตังค์อยู่ข้างในอ่ะ
กล่องเล็กกล่องใหญ่
แล้วกองใหญ่ คือแกงที่บ้านใครทำไงผมไม่รู้แต่ถ้าที่บ้านผมทำต้องมันครับมัน เห็นกระเป๋าตังค์ยัง
เห็นแล้วยกไปเลยนะ
เออยกไปเลยน่ะ
ซื้อมาสักใบนี้เนี่ยน่ารักดีว่ะ เท่าไหร่นะสามพันสองดักนี้
แล้วก็พริกแกงเนี่ยเราก็ต้องใส่แบบ ให้มันเยอะๆหน่อยแต่ไม่ต้องเยอะแบบเยอะเวอร์วังอลังการขนาดนั้นกลายเป็นแบบกินแต่พริกแกงจริงๆไม่ใช่นะครับ เราใส่พริกแกงให้มันแบบพอดีเวลาใส่แล้วสีมันจะได้นวลๆนะครับ คือเราทำอาหารเนี่ยเราก็ต้องการความแบบ น่าทานด้วยนะครับ รายการโทรทัศน์ อ่าไอ้ละครทีวีเรื่องฉันชื่อบุษบาเป็นอีกรายการหนึ่งนะที่กบแบบโอเคเลยผมดูเขาทำอาหารแล้วผมเข้าใจเลยว่าเออแบบมันต้องใส่ใจจริงๆอะไรเงี้ย แล้วบางอย่างมันเป็นอาหารแบบโบราณนะครับ ซึ่งผมไม่เคยได้ได้รู้จักชื่อนี้มาก่อนผมนี่ยังแอบคิดเลยว่าเออน้ำพริกกะปิ เอามาใส่ใน ในต้มนะครับ ไอ้เป็นน้ำแกงทำเป็นทำเป็นน้ำแกงรันจวนอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้นะ เออมันดูน่ากินอยู่นะ แต่มันต้องเริ่มต้นจากการตำน้ำพริกกะปิให้อร่อยก่อนแล้วค่อยไปใส่เห็นไหม มันก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากทำนะเดี๋ยวผมจะทำบ้าง เคยคิดมาก่อนนะครับอยากแบบเรียนทำอาหารอะไรเงี้ย แต่แบบ ด้วยความที่ว่าการที่จะเรียนเป็นพ่อครัวทำอาหารเนี่ย ต้องมีตังค์เพราะว่าเราจะต้องมีแบบว่า ทุนที่จะไปซื้อวัตถุดิบต่างๆนะแต่ผมเกิดมาพร้อมกับคำว่ายากจนเนาะเราทำอะไรมันก็เลยแบบค่อนข้างจะลำบากงั้น อะไรที่ทำได้ก็ต้องทำไปนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่นะครับผงนัวนะครับใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ผงนัวนี่เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย น้ำตาลปี๊บนะครับ จะหอมนะครับ นี่ใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะครับปึกหนึ่ง มันจะออกเค็มหวานนะครับเดี๋ยวผมใส่กะทิอีกนะครับมันก็จะเค็มหวานมันนะครับ เผ็ดแปร่มแปร่มนะครับเพราะว่าพริกแกงมันก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ผมเป็นพริกแกงซื้อไม่ได้ตำเองครับนี่ตำตำเองจะหอมกว่านะครับแต่ผมไม่มีเวลาตำ ก็ทำหลายอย่าง ใครจะทานข้าวเย็นที่บ้านนะครับไปทานได้เลยนะครับ ใส่น้ำมันหอยนิดนึง บางคนบอกเอ๊ะทำไมต้องใส่ผมว่าน้ำมันหอยนี่มันคือเหมือนแบบ เป็นอะไรที่ special มากนะครับ น้ำปลานิดนึงนะครับเพื่อให้มันมีกลิ่นแบบน้ำปลาหอมอุยๆหน่อยนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะเดี๋ยวมันจะเค็ม ผมจะใช้วิธีการใส่เกลือมากกว่า นี่ใส่เกลือไปนะครับ ตอนนั้นแบบพริกแกงหอมทะลุจักรวาลมากนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานมากนะครับสีออกส้มๆแดงๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาไก่เนี่ย ที่เรารวนไว้นะครับ นี่มาใส่ให้เรียบร้อยเลย วางไว้ เฮ้ยข้าวหุงยัง เออไปหุงหน่อย อืม เดี๋ยวกะทิเราจะติดจ็อบรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เรายังไม่ใส่กะทินะครับเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำอีกหน่อยด้วยเพราะว่าอ่าเดี๋ยวมันจะมันเกินไปจะเลี่ยน ตอนนี้ชิมรสได้ครับเดี๋ยวไปเอา อืม ผมว่าแทบจะไม่ต้องปรุงอีกแล้วเลยอ่ะ พริกแกงแบบกำลังนัวเนียนมากนะครับความมันก็กำลังดีเลย ต้องบอกว่า delicious นะครับ อ่ะ ใส่หน่อไม้ไปนะครับ นี่ ดีไม่ดีไม่ต้องแทบจะไม่ต้องใส่กะทิเลยด้วยมั้งเนี่ย เพราะว่ามัน มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอะ จะได้เก็บกะทิไว้ใส่อื่นต่อนะ มีความงกนิดนึง ท่านผู้ชมสีแบบว่าน่าทานมากจริงๆ คือมันฟินมากอะ แกงนี้สามารถกินได้ประมาณสองวันนะครับสองวัน ผมว่ามันอ่อนเค็มแต่ผมจะใส่เกลือไปหน่อย ข้อดีของการใส่เกลือนะครับมันเป็นการถนอมอาหารทำให้อาหารบูดยาก น้ำปลาเนี่ยทำให้อาหารบูดง่ายแต่ว่าเราก็ต้องใส่บ้างเพราะเราต้องการกลิ่นน้ำปลานะครับ มีใครสนใจจะจ้างผมทำอาหารในงานของท่านบ้างไหมครับ ผมไปทำให้ได้นะ หม้อละสองพันห้านะครับนี่ <laughs> นะครับหม้อละสองพันห้านะครับเดี๋ยวไปทำให้ รับทำตั้งแต่นะครับ สามหม้อขึ้นไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวทำให้กินครับ ใส่คาถาด้วยนะโมนะมะอาอีริปานะปิดีตุเพียงนะครับ รักกูหลงกูรักกูหลงกู กินน้ำปลาไม่มีเลยอ่ะ เมื่อกี้เหมือนใส่น้อยไปป่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
แกงกะทิจ้า <laughs> มากินด้วยกันได้นะ เห็นไหม หน้าถนนเลยติดถนนใหญ่เลยนะ ถ้าสำหรับผมว่าพอแล้วล่ะ เค็มหวานมัน นี่นะครับ โรย โรยพริกแดงนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะครับเรียบร้อยให้น้องสาวเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็ใบโหระพา เป็นอันปิดจ็อบนะครับ เรียบร้อย คือกลิ่นนัวๆมากเลยนะครับ ไอ้ทอม ไอ้ทอม แน่ แป้งเอาถ้วยมาสิเดี๋ยวตักข้าวให้เอ้ยแต่ยังไม่ต้องยังยังเหลือเหลือพะโล้อีกอย่างพะโล้อีกอย่าง รอรอรอพะโล้อีกอย่างหนึ่ง ฮะ หอม แล้วกินข้าวยัง จบปิดจ็อบ เดี๋ยวเราเทใส่หม้อกันเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัก นะครับตักแกงใส่หม้อนะครับ แล้วเดี๋ยว เรากินเสร็จแล้วเราต้องอุ่นอีกรอบนึงเพราะเดี๋ยวเราจะตักกินไง หน้าตาน่าทานมากเลยนี่นะครับ ดูสิตะแคงหม้อให้ดูเห็นไหม สีนวลนวลละมุนมากเลยครับ เดี๋ยวเมนูต่อไปเมนูที่สามจะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าต้มพะโล้ขาหมูนะครับตอนนี้ฝนตกผมขออนุญาตนะครับ ปิดไลฟ์สดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไลฟ์ใหม่อีกรอบละกันนะครับในเมนูที่สามนะครับรออีกแป๊บหนึ่งขอเตรียมเครื่องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายเตาเข้าไปข้างในนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ